เนาะจ้า
เร่งด่วนจักหน่อยครับมาแบบเร่งด่วนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีจ้า สวัสดีเนาะ ตอนออกมาบ่ได้ไลฟ์ออกจากเรือนเนาะ เพราะว่าสัญญาณบ่มี จะมาออกมาได้ไกลเติบแล้ว จึงได้ขึ้นไลฟ์
ตั้งใจว่าสิอัปเดตแบบเร่งด่วนเนาะ เพราะว่าตอนนี้พาน้องหงไปโรงพยาบาลแล้วครับ พยาบาลแล้ว
เจ็บที่เข้าที่เข้า เลยได้มาเลย หมอนัดสิบเอ็ดนะแต่ว่ามื้อนี้ก็วันที่เจ็ดแล้ว
จ้ะ
มื้อนี้วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์อีกสามมื้อเนาะหมอนัด แต่ว่าบ่ฮอดหมอนัด มันเจ็บที่เข้าที่เข้า เจ็บปั้นเจ็บที่ ยายอยู่อั่นข้างเรือนเลยให้ยายซ้ำเบิ่งให้ยายว่าเพิ่นนั่นเพิ่นคันมันนั่นก็สิงอตำยายอยู่ในบ้านเนาะ เพิ่นจับเบิ่งให้เพิ่นเลยว่า โอ้ไปหาหมอเลยว่าซั่นอีกน้อยเดียวนึงหัวสิออกมาอั่นออกมาแล้วว่าซั่น
จะได้ออกธรรมชาติแล้วครับบ่ไม่แล้ว
คันลงมาอีกนี่คันปวดคักๆนี่เพิ่นว่าคันซักยาเร่งคลอดนี่คือออกเลยเดะนี่ว่าซั่นเพิ่นบอกให้ฟ้าวไปหาหมอเลยว่าซั่นคนน้อยเอาหัวดูดเนาะน้องหงเจ็บเป็นบาดเป็นบาดเจ็บที่เข้าที่เข้า นั่งรถนี่ก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่เนาะ
จ้ะ
เจ็บปั้น
จมูกเลือดออกแน่แล้วครับ ออกหลายแต่เมื่อวานนี่แหล้วเนาะ
มูกเลือดออกหลายอยู่เมื่อวาน
ว่าสิไปแต่เมื่อวานนี่แหล้วครับ
ว่าสิไปแต่เมื่อคืนนี่แหละ เกือบอันเมื่อคืนน้องหงนอนยากอยู่ยากเกือบปลุกอันปู่กับย่าแล้วเนาะเมื่อคืนนี้
จ้ะ
เกือบเกือบว่าได้ชวนปู่กับย่าไปแต่เมื่อคืนนี่แหละ พอเช้ามาหิมเลิกงานมาน้องก็ฟ้าวอาบน้ำเนาะอาบน้ำทาพากันอาบน้ำมันนี่ก็มาของที่ว่าเอาขึ้นรถไว้ก็อันใดที่ว่ามันบ่ยังอันที่ว่าบ่ทันได้ครบเพราะว่าเพื่อหิมได้กลับมาเข้างานก็สิบ่ได้เอากระเป๋าตัวนั้นไปเนาะเอามือไกลออกกระเป๋าตอนนั้นจะเอาได้เอาไปก็เลยว่าเอามาก่อนแม่ว่าอันใดที่ว่าเอาไปได้ก็เอาไปก่อนเพราะว่าคันได้หิมได้มาเฮ็ดงานก็สิแม่นพ่อกับแม่ได้ไปอยู่นำเนาะ
จ้ะ เพราะว่าลางานบ่ได้ครับ ช่วงนี้ลางานบ่ได้อีหลี
ช่วงนี้ลางานบ่ได้
อ้ายเพิ่นลาล่วงหน้าแล้ว เจ้าของสิลากะทันหันก็บ่ได้แล้ว
แต่ว่า มื้อนี้วันที่เจ็ดแล้ววันที่แปดมื้ออื่นเข้างานคืนสุดท้ายแล้วล่ะ
จ้ะ วันที่เก้า
วันที่เก้าก็หยุดคันลาก็สิแม่นพู้นล่ะสิบเอ็ดสิบสองพู้นล่ะ
อืม
น้องหงอยู่ยากเนาะนอนเมื่อคืนโอ๊ยจั่งใดสิอั่นนอนหลับนอนหลับไปนำข่าวก็สะเดิดตื่นเพราะว่าเจ็บท้องเจ็บที่เจ็บปั้นเจ็บที่
อ่า
ยายเพิ่นว่าคันแม่นผู้เฒ่าแต่กี้นี่คันแม่นแม่แม่เก่านี่คันปั้นเมื่อคืนนี่แสดงว่าออกแต่เมื่อคืนแล้วคันแม่เก่านี่
ออกง่ายเนาะ
อันนี้เป็น แม่นอันนี้เป็นแบบแม่ใหม่เพิ่นว่าแม่หัวสาว
ไปนี่ก็
ปั่นถี่
ย้านได้ ผ่าคลอดออกเลยล่ะครับ
<laughs> ก็เบิ่งนำกันเนาะมาลุ้นเบิ่งนำกันนี่ปั่นขึ้นอีกแล้วแข็งเลยนี่จับบ่ลงเลย
อืม มีแต่โตคนน้อยมื้อนี้ บ่มีไขมันผิวหนัง ไขมันผิว ผิวหนังก็บางบาง
แน่นอน
คนน้อยคนจ่อยน้องก็ได้
มานเปาะ เจ็บอีหล่ะเจ็บจี๊ดๆเลยเด้คันได้เจ็บ ยายว่าตอนเจ็บมันอยู่อยู่นิ่งๆเลยบ่ต้องย่างว่าซั่น
แต่อยู่ได้ย่างก็ได้สามสี่ก้าวก็เจ็บก็ได้นั่ง
ย่างได้สามสี่ก้าวก็ได้นั่งแล้ว นั่ง นั่งก็นั่งบ่เที่ยงคันได้เจ็บจั่งซี้มาน่ะ
รอเบิ่งหน้าหลานสาวนำกันครับ บ่น่าจะเกิน แลงนี้หรือว่ามื้ออื่นเช้าดอก หลานสาวก็สิได้มา
คันเจ็บ
ให้ได้เห็นแล้ว
คันเจ็บจั่งซี้น่ะโอ้คันเจ็บจั่งซี้ยัน คันหมอสักยาเร่งคลอด <laughs> ยันมื้อแลงนี่ออกอยู่ เจ็บปั่นเจ็บถี่พร้อมเจ็บเป็นตาออกพู้นน่ะ ว่าง่ายคือเจ็บแบบเจ็บขี้เจ็บเยี่ยวเลยแหมแต่ว่ามันบ่ออกหั้นแหม
จ้ะ
ยายเพิ่นว่านั่นล่ะเด็กน้อยสิออกน่ะว่าซั้น ฟ้าวไปหาหมอ เจ็บมาเสียงจนสั่นเนาะเสียงจนสั่นบัด เจ็บปั่น เมื่อวานนี้เจ็บขาอยู่แต่ว่าน้องหงไปเมื่อวานนี้ไปอั่นเบิ่งเพิ่นนั่นขบวนแห่เนาะน้องย่างบ่ได้เลยเดะ <laughs> ได้นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งแล้วก็ เพื่อนอ้ายหิมอ้ายหิมก็ไปเบิ่งขบวนน้องก็นั่งท่าเนาะ
ไลฟ์สดให้เบิ่งคราวเดียวเมื่อวาน
ไลฟ์สดให้เบิ่งคราวเดียว เพราะว่า น้องก็เจ็บปั่นมาหิมเลยว่าพามาเรือนเนาะพามานอนพัก น้องก็นอนตั้งแต่เว็นจนฮอดค่ำเนาะนอนคันลุกขึ้นย่างก็รู้สึกปวดคัดๆคันว่านอนก็พออยู่ได้มื้อนี้คือกันคันนอนก็อยู่ได้แต่ว่า มันปั่นมาเป็นบาดเป็นบาด สู้ๆเด้อซั้นขอบคุณจ้า <laughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยนะน้องหงคำขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> เดินทางไปโรงพยาบาลเนาะ
ทาง ทางนี้แล่นง่ายกว่าเส้นหนองสีอยู่ เพราะว่าทางเรียบดีอยู่
นี่ก็เป็นทางไปโรงพยาบาลเนาะ
เส้นกระนวนบ้านนามูล ดงสาดครับทางนี้
ใกล้แล้วก็จะได้เห็นตัวน้อยแล้ว
ลง ลงหลุม
<laughs> เมื่อกี้อ่ะบ่บ่ค่อยมีสัญญาณเลย
ร่อง มันเป็นร่องเขา บ่มีสัญญาณ
ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า <laughs> บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะเมื่อกี้นี้สัญญาณตัดไปเลย เบิ่งว่าสิได้ออกมื้อนี้หรือมื้ออื่น คันออกมื้อนี้นี่แบบคือวันพฤหัสก็คือแบบหมออยู่เนาะวันพฤหัสหมอเข้า
จ้ะ
คันหมอบ่เข้าก็สิแม่นมีหมอประจำอยู่เนาะ
มีมีมีหมอเวรเพิ่นอยู่แล้ว
หมอเวร เพิ่นนัดวันจันทร์พู้นแหละมื้อออกหั้นนะ เพิ่นนัดวันจันทร์สิมานี่แหละแต่ว่า บ่ฮอดเนาะเพิ่นก็นัดเผื่อซื่อๆปวดปวดยามใดก็ยามนั้นหมอก็บอกว่าปวดยามใดมาโลดเด้อว่าซั้น เพราะว่าหมอนัดเผื่อเนาะ ผู้บางคนก็ออกเต็มสี่สิบซี้นะผู้บางคนก็บ่เต็มจั่งซี้น่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามันก็สามสิบเก้าบวกแล้วล่ะ เด็กน้อย สมบูรณ์น้ำหนักเต็มแต่ตอนได้สามสิบเจ็ดวีคเนาะเด็กน้อยน้ำหนักดี ท้องนี่มีแต่คนแต่หมอก็ยังท้วงว่าจับหม้องใดก็มีแต่คน บ่มีไขมันเลยว่าซั้นจับหม้องใดก็มีแต่คน พ่อก็เลิกงานมาเนาะ อาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า ชุดใดได้เอาชุดนั้น
ไอ้ชุดใดก็ชุดนั้นนั่นแหล้วชุดสบายสบายนี่
<laughs> พ่อก็ตื่นเต้นคัก อุ๊ยไปแล้วไปแล้วไปโรงพยาบาลใกล้จะได้เห็นหน้าตัวน้อยแล้ว นั่งอันที่แรกยามมื้อเช้าเนาะอั่นตื่นมาเนาะก็ ไปนึ่งข้าวไว้เนาะเพราะว่านอนบ่หลับแล้วลุกมานึ่งข้าวไว้แหม
เฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อคือเก่า
นึ่งข้าวไว้น้องอั่นซอยข้าวแล้วน้องก็ฟ้าวอาบน้ำเพราะว่ารู้สึกแบบปวดท้อง นอนบ่หลับแล้วลุกมานึ่งข้าวไว้แหม ยามมื้อคืนตีสามก็นอนบ่หลับลุกขึ้นมาม่าข้าวไว้เพราะว่าข้าวไหม้ แม่ก็ว่าบ่ต้องมาแม่สิมาอั่นเอาดอกบ่ต้องลุกยามมื้อเช้า ก็ดื้อลุกคือเก่า <laughs>
เคยชินเด้อ
เคยชินเนาะน้องหง ตีสี่น้องหงจะรู้เมื่อโลดเนาะเวลา ตีสี่น้องหงจะลุกมานึ่งข้าวปกติน่ะ เช้านี้ตื่นสายจักหน่อย เพราะว่าปวดท้องแล้วก็นอนนอนบ่ค่อยหลับนั่นแหละนอนบ่เต็มอิ่ม ใกล้ถึงโรงพยาบาล ก็กดเลยนะจ๊ะได้เลขทะเบียนรถ
ใช่
<laughs> ออกรถเลขทะเบียนรถของพ่อให้แล้วเนาะ
บ่ออกดอกงานรถผม
รถ
คันนี้บ่ค่อยออกเลย
ช่วงหนึ่งออกช่วงหนึ่งออกแบบสามสามเจ็ดสามเนาะเรียนติดเลยเนาะช่วงหนึ่งน่ะออกเลขรถ แต่ว่าทางนี้บ่ได้ซื้อเนาะ อันซื้อก็ซื้อแต่เลขรถอันของเอื้อยเพราะว่ามักออก <laughs> ซื้อรถเจ้าของค่ะบ่ค่อยซื้อมื้อนั้นค่ะไปออกเลขเลขรถเจ้าของพอดี
เส้นทางนี้น้องหงก็สิบ่เมื่อยท้องปานใดครับเพราะว่าทางดีอยู่
ทางดีแล้วก็รถบ่หลายเนาะ แป๊บเดียว
ฮอดกะนวลแล้วเดะเข้าเขตกะนวลเดะนี่
ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดอันแป๊บเดียวก็ฮอดโรงพยาบาลแล้ว
อีก ประมาณสิบห้ากิโลสิบกิโลประมาณนี้แหละ
พอดีเมื่อวานครับ
ตอนนี้อยู่บ้านคำเคิง
สองมื้อนั้นปิดร้านเนาะแล้วมานอนในบ้าน คันว่าอยู่ตลาดก็สิอยากไกลจักหน่อยเนาะ
แม่นเส้นปูนทางไกลแล้วก็
ทางยากพร้อม
ทางยากทางเป็นคลื่นเส้นคำใหญ่เป็นไปนั่น
รถก็หลายทางนั้นแต่ว่าเส้นนี้ล่ะแล่นง่าย
จ้ะ
ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่และลูกเด้อน้องหงขอบคุณจ้า
ครับ
น้องก็น้องก็ลุ้นหลายมื้อแล้วว่าโอ้ยมื้อใดน้อมื้อเว้นมื้อใดก็มื้อหนึ่งน้องลุ้นหลายมื้อแล้วเพราะว่าน้องหงปวดมาได้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะปวดแบบท้องท้องน้องหงปั่นแข็งดู
ตอน น้ำคร่ำก็บ่ทันได้ออก
น้ำคร่ำบ่ได้ออกแต่ว่าออกเมื่อวานนี่เลยมาลุ้นคักเมื่อวานนี่แหล้วว่าสิได้ไปเมื่อคืนนี้บ่น้อสิได้ปู่กับย่าสิได้พาไปแต่เมื่อคืนนี้บ่น้อ
มัน บ่แม่นน้ำคร่ำดอก มูกเลือด
มูกเลือดออก
มูกเลือดซื่อซื่อ
บ่แม่นน้ำคร่ำเขาเอิ้นมูกเลือดแต่ก็ออกออกบ่หลายแม่เลยว่าอั่นผู้บางคนจะเจ็บโดนเนาะแต่ว่าแม่เลยบ่แน่ใจเลยบอกให้ไปหายายไปหายายข้างเรือนให้ยายซำให้ไปเพราะว่าเพิ่นซำของผู้ใดก็แม่นอยู่เดะลูกว่าซั้นอ้ายหิมก็เลยพาไปให้ยายเพิ่นซำให้เนาะ
โอเค จ้ะ
คำคำเบิ่งให้ยายเพิ่นเลยว่าต้องได้ไปโรงบาลแล้วล่ะว่าซั้นเพราะว่าคันแม่นแม่เก่าแม่หลังนี่แม่นอั่นคันอีกข้อเดียวเนาะเพิ่นว่าเนาะอีกน้อยเดียวบ่ฮอดข้อเพิ่นว่าอีกปลายนิ้ว
จ้ะ
คันมันออกมาฮอดหม้องนี้น่ะคันมันมันลงมาฮอดหม้องนี้คือออกเลยเดะล่ะว่าซั้น
ว่ายายเพิ่นสิมั่นใจ ยายเป็นคนบีบเส้นบีบนวดเนาะครับ
ยายเป็นหมอนวดเก่า
อือ บีบเส้นบีบนวดเบิ่งการเจ็บปวดของคนคือกันจ้ะ
ยายยายเพิ่นก็ว่า สมัยแต่ก่อนเพิ่นว่าแต่ก่อนก็ออกเองเนาะอยู่เรือนเนาะยายเพิ่นก็เคยอั่นออกอยู่นำเรือนให้อั่นคนไทบ้านนั่นนะยายว่า
จ้ะ ส่ำเป็นหมอตำแยผู้หนึ่ง
เป็นหมอตำแยผู้หนึ่งอันนี้ก็เลยแบบโอ้คันสิไปโรงบาลก็คือจั่งสิบ่ออกซี้นะทางกังวล <laughs> ไปไว้ก่อนจั่งใดก็ไปไว้ก่อนแต่ว่าคันบ่บ่มามื้อนี้ก็อยู่บ่ได้เนาะเพราะว่ามันปั่นถี่เจ็บถี่ก็เลยว่า
มันอยู่เรือนก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
อยู่เรือนก็เฮ็ดหยังบ่ได้นั่งน้องยังนั่งบ่เที่ยงเลยแหมได้แต่นอนเนาะเมื่อวานนี้นอน
กังวลแต่น้องหงสิหน้ามืดล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเดี๋ยวก็ฟ้าแดดเดี๋ยวก็ฟ้ามืดลง
ค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอบคุณจ้า <laughs> ไปฮอดนี่น้องก็สิได้ลงรถไปเบิ่งแต่หม้องจอดรถเนาะเพราะว่านี่จะหาหม้องจอดรถยากจักหน่อย
ครับ จ้ะ ให้ขึ้นไปจอดทางพู้นล่ะ เดี๋ยวบอกเพิ่นเอารถมาใส่ บอกคนท้องมา
เออ
แล้วก็สิถือตะกร้ามาทีหลัง
ค่ะถ้ามันเจ็บมาคืออยู่บ่ได้เลยเดี๋ยวอยู่ยากเลยเสียงจนสั่นน่ะลัง
น้ำตาไหลพู้นล่ะ น้ำตาหงหน่วยพู้นล่ะ
มันเจ็บจี๊ดจี๊ดอยู่เจ็บที่เนี่ยมันออกมาสิยังแบบเจ็บว่าแบบนาทีแล้วปั้นอีกใช่ไหมปั้นดู
คือจั่งคนปวดเยี่ยวอยู่ตลอดอะ
คือจั่งปวดเยี่ยวอยู่ตลอดปวดเป็นตาออกให้เป็นหนหวยเนาะ <laughs> หงุดหงิดง่ายหนหวย
อารมณ์เปลี่ยนแหล้วแม่ใหม่เนาะ <chuckles> หนักกว่าเป็นเมนส์บ่ ต่างกันบ่
เจ็บท้องเมนมันยังเจ็บบ่เป็นจั่งซี้เนาะ
อืม
<laughs> อันนี้เจ็บสิออกลูกเนาะมันก็ต้องต่างจากท้องเมนหลายบักคักพู้นแหล้ว เจ็บสิออกเนาะ อันนั้นท้องเมนเจ็บอยู่เนาะ ท้องเมนน้องก็เจ็บบักคักเดะ ทีมจนได้เอาอั่นต้มน้ำอั่นร้อนประคบให้ เป็นคนที่ว่าเลือดเลือดจางเลือดน้อยเนาะ มันก็เลยปั้นน้องหงน่ะ แต่แต่ใดแต่ว่าอั่นเจ็บท้องอั่นเป็นเมนน้องหงก็เจ็บบักคักแล้ว
ทางนี่งามตั่วล่ะ
ฮะเฮ็ดแล้วแล้วทางนี้ ทางแล่นง่ายอยู่ โอ้ยเสียงจนบ่มีเสียงรถนิ่มเลย
อืม เทหน้าเด้อ ฟ้าวไปหยังน้อ แต่ผู้ฟ้าวยังฟ้าวบ่ได้
ฟ้าวบ่ได้
แต่ผู้อยากฟ้าวยังฟ้าวบ่ได้ รถแฮ่งหลาย
ไปก่อนนะปู่กับย่าว่าเป็นจั่งใดจั่งสินำมาไอ้หิมมาก่อนเป็นจั่งใดปู่ย่าจั่งสินำมาทีหลัง ยายเพิ่นว่าโอ้ยาย confirm เลยว่าซั่นบ่บ่ออกมื้อนี้ก็มื้ออื่น
ว่า ออกก่อนใบตอง ใบตองเหลี่ยม ใบตองเหลื่อม
ใบตองเหลื่อมเพิ่นว่าออกก่อน
ความหมายของมันก็คือก่อนสิสาย
ก่อนสิสาย
ก่อนเก้าโมงอยู่ดอกใบตองเหลื่อมก็ช่วงเช้าเช้ามันถูกหมอกเนาะ
จ้ะยายเพิ่นจับเบิ่งยายเพิ่นจะว่าโอ้อีกหน่อยเดียวตัวนี้แล้วว่าซั่นน้องตกใจยาวนะเพราะว่ามันเจ็บปั้นมาที่เข้าที่เข้า
จะลงคลิปย้อนหลังให้เบิ่งเนาะครับ ตอนที่ยายเป็นคนคลำท้องจับท้องให้น้องหง
พ่อแม่มือใหม่ก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดา ไม่เป็นไรทำใจให้สบายเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> ขอบคุณจ้า
นะครับ
ตื่นเต้นเนาะน้องตื่นเต้นเมื่อคืนนี้เกือบอันตื่นเต้นคักจนนอนแบบนอนเจ้าของก็ปวดท้องได้นอนบ่หลับเลย ว่าโอ๊ยออกยามใดเนาะก็ตื่นเต้นเห็นอันหน้าตัวน้อยเนาะก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาคือกันเพิ่นเว้าเนาะลูกคนแรกก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาแต่แบบอุ้มท้องมาจนเก้าเดือนเนาะก็นี่แหละคอยท่าแต่อยากเห็นหน้า <laughs> เจ็บเนาะเจ็บก็อดเด้ออดเอา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยากติดตามแฟนไทยคนจังหวัดใดเนาะจ้า
กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์
แต่ว่าพาน้องหงมาฝากครรภ์อยู่กระนวน ญ้อนว่าอยู่ใกล้แล้วก็ไปง่ายมาง่ายนี่ล่ะครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและปลอดภัยเด้อขอบคุณจ้าออกมาขอพรนำปู่บ้านรักบ้านแล้วเนาะขอพรพอออกมาจากทางหลักบ้านพอดี
เอ้ยมีด่านอีหลี
นี่มีด่าน
ด่านจริงๆด้วย
มีด่านข้างหน้ามีด่าน
อาจจะเซาแล้วมั้ง คือพากันนั่งกินกาแฟอยู่
ก็พากันนั่งกินน้ำกินกาแฟ บักหลายเลย
ร้านนี้จับทุกอย่าง ความเร็วก็จับ
คนน้อยคนที่จะออกมาคนที่เท่าใด นี่คนแรกเนาะ
อืม
คนแรก
เนี่ยน่าจะออกมื้อนี้แหละครับ คาดการณ์แล้ว
คาดการณ์ว่ามันบ่แม่นมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะ จั่งใดก็แบบมันปวด <laughs> ปวดแล้วก็เป็นตาออกให้ แต่ว่าบ่ออกมื้อนี้ก็แม่นมื้ออื่นนี่แหละ อันนี้ก็เข้าเขตกระนวนแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว
แล้วนะ อีกห้ากิโลก็ถึงแล้ว ห้ากิโลโดยประมาณ สามกิโลประมาณนี้แหละ จากนี้ไปปั๊มน้ำมัน จากปั๊มน้ำมันเข้าไปป้อมตำรวจไปสถานีตำรวจเลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างใน กินข้าวก็บ่ได้ครับน้องหง กินได้นิดหน่อย
กินได้น้อยน้อย กินบ่แซ่บแล้วเนาะมันเจ็บปั้น <laughs> กินได้น้อยน้อยนั่นล่ะมื้อเช้าก็กินน้ำเต้าหู้ไปแก้วหนึ่ง กินหยังก็บ่แซ่บเพราะว่าปวดปั้นมาบัดใดน่ะ โอ๊ย
จ้ะ
ขึ้น หัวใจอะเต้นแรงไหม เต้นแรงไปตื่นเต้น ท้องตื่นเต้นบ่จัก
แต่ความดันสูงอยู่ว่าที่แรกนี่
ว่าทีแรกนี่แหละความดันนี่สูงเนาะ ขึ้นไปไปไปนี่ก็ไปยื่นได้ไปยื่นนั้น
ตอนนี้ไปเรียนสมุดก่อนที่สอง
นั้นก่อน สมุดก่อน
เจ็บท้องประมาณ นี่เตียงหน่อยซื้อเตียงหน่อยก็ได้ อยู่ไฟหวะ
ปัญญากูมาอยู่นำนั่นแหล้ว มีเตียงน้อยก็ยังบ่แล้วอั่น ซอกยาได้บัดนี้อ้าย จักผู้ใดสิมียาอยู่ไสบัดนี้ยาต้มแหม
อืม
ต้องได้ต้มอาบแหม แต่ว่าได้เจ็ดมื้อพู้นล่ะวะจึงได้
นิดหน่อยนี่
ยาต้ม
เน็ตมีขายเบิดทุกอย่าง แพงสะดวกสบายอยู่ดอก หาซื้อเอาง่ายง่าย
ต้มอาบ เอฟ ซี เอฟ ซี จากอำเภอกุมภวาปีพาแฟนมาอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวจ๊ะ
อยู่ไทยครับ ตอนนี้อยู่ไทยครับ
อัน อยู่ไทยเนาะ อยู่ไทยก่อนแต่ก็อนาคตก็บ่รู้ว่า อยู่ไทยอยู่ลาวเนาะอยู่ทั้งสองฝั่ง เที่ยวไปเที่ยวมาเอาแต่ว่าส่วนหลายก็สิแม่นอยู่ทางฝั่งนี้แหละเนาะเพราะว่าอนาคตก็ลูกก็สิได้ เข้าโรงเรียน
โรงเรียน ปิดเทอมค่อยสิได้พาลูกไปเล่น
ปิดเทอมช่วงปิดเทอมนี่จะได้พาลูกไปหา แม่เฒ่าทางลาวเนาะ ยายเพิ่นอยู่ลาว อันอันหลักๆก็แต่มันอยู่พี่แล้ว
เออก็จะได้กลับไปเลี้ยงป้าเลี้ยงยายอยู่บ้านคือเก่า
จะได้กลับไปเรื่อยเที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละ ว่าอันรถไปได้ก็ไปง่ายมาง่ายก็ สิได้ไปดู
อืม
นี่ก็ใกล้แล้วเนาะใกล้จะฮอดโรงพยาบาลแล้ว
ข้าวลาขอตัวขึ้นนอนแล้ว
ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวไทยลาวด้วยจ้าปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกขอบคุณจ้า นี่ก็ใกล้แล้วเนาะ ใกล้จะฮอดโรงพยาบาลแล้วดีแต่ว่า โรงพยาบาลก็บ่ไกลเนาะ
จ้ะ เอ๊ะมันได้ชื่อน้องกฐิน
แต่ว่า ปู่กับย่าพอดีแล้วงานกฐินเมื่อวานนี่แหละ ถวายกฐินแล้วเมื่อวานนี่น่ะเกือบได้เกิดอันใส่อันงานกฐินเพิ่น ยังได้ไปเบิ่งกฐินนำเพิ่นอยู่ยังได้ไปอั่นปักกฐินนำเพิ่นอยู่ ปักแต่มื้ออันมื้อเพิ่นตั้งเนาะกับมื้อวานนี้มื้อถวายกับไปปักอีกปักสองเทื่อ
อืมแต่จักหน่อยมีงานมีงานงิ้วอีหลีเดะนี่
จ้ะ
เริ่มติดป้ายแล้ว งานงิ้วอำเภอกระนวนมื้อใด วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก
ยี่สิบสองยี่สิบหก
พฤศจิกา
ไม่พัสลีมาตอนนั้นยี่สิบสาม
จ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้กระนวนมาเบิ่งงานมาเที่ยวงานงิ้วเด้อครับ วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนนี่แหละ
ยี่สิบหก จัดงานใหญ่อยู่ด้วยเนาะ
โอ้ปิดถนนเด้เขาเจ้าปิดถนนเดะนี่
จ้ะ
ร้านหมอลำก็อยู่รึแม่นไปจัดไปจัดพู้น
ปี ปีกายบ่อ้ายพาหงมาแต่ว่าหงหงไม่ได้มาคาขายของ
รึแม่นเขาเจ้าไปจัดอยู่ไอ้ทางบิ๊กซีทางพู้นมีลานอยู่เบิดอยู่
จ้ะ
แต่ว่าซุเที่ย
อ่าเข้าไปแล้วใกล้แล้ว
แต่ก่อนนั้น
อีกแป๊บนึง ฮอดโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ยทางหน้าแฮ่งรถหลาย
ข้างหน้านี่แหละโรงพยาบาล เบิ่งจะมีหม้องจอดรถบ่ เวลาสิออกแฮ่งดิ้นแฮงได้ลูกก็ได้
นั่งก่อนนั่งก่อน
บ่มียามอ่อนเลยท้อง ปั่นตลอด
ยังปั่นอยู่แม่นบ่นี่
แม่น บ่มียามอ่อนเลยอ่อนแป๊บเดียว แป๊บเดียวแล้วก็แข็งอีก ท้องปั่นตลอด
ที่เขาที่เขาแล้ว มันสิได้จบไลฟ์สดกันบ่เพราะว่าผมสิได้ถือโทรศัพท์เข้าไปโทรบอกอ้ายว่าผมอยู่หม้องใด
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจะได้ลงไลฟ์ก่อนนะเพราะฮอดโรงพยาบาลแล้ว
ให้น้องหงเข้าห้องเดี๋ยวผมมาไลฟ์คนเดียวก็ได้ เพราะว่าน้องหงสิได้ถือโทรศัพท์ไว้ถ้าติดต่อกันครับ
จะได้ โทรศัพท์ไว้โทรหาทีมนะเพราะน้องหงจะได้เข้าไปก่อน
หม้องจอดรถอยู่ห่างกันเติบหนึ่ง
จ้ะข้างหน้าคือสิบ่มีแล้วเนาะหม้องจอดรถ
อ่ารถมันหลายแล้ว
เดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ก่อนเนาะเดี๋ยวให้ทีมอัปเดตใหม่
ครับเดี๋ยวมากันไลฟ์ใหม่ ครับผม
จ้ะ บ๊ายบายค่ะ
บายครับถึงโรงพยาบาลเรียบร้อย